วันนี้เจ้าปีชา มาอาศัยมาม่าอีกแล้ว ช่วงนี้ต้องอาศัยเส้นนะชานะ ถ้าไม่มีเส้นเราอยู่ไม่ได้นะ ทำเอง อุ่นเองจะได้เป็น เดี๋ยวมอบหวยให้ด้วยวันนี้ ถูกวันที่หนึ่งปั้งไปเลยเนาะชาเนาะ เดี๋ยว
พอดีเลยครับ
ถูกที่หนึ่ง6 ล้านกูว่า ไปลือกันทั่วบ้านทั่วเมือง โอ้ยชามีเงิน6 ล้านเฮ้ย เนาะมันไปแน่เลยเนาะชาเนาะเดี๋ยวเอาแบ่งให้ ทำมาม่าก่อนแล้วค่อยเอาหวย ตั้งใจไว้ละเนาะ ทำตามใจที่ตั้งไว้ เผื่อมันเป็นอย่างที่คิดมโนคิดใครไปรู้เนาะ เทวดารู้คนเดียวอะงูอะ เทวดาเกิดเปิ้นโอ้ยเอาให้มันถูกสักกรรมวะคู่นี้มันเวียนมาหลายรอบเลยเนาะ รอบนี้ให้มันตะวะเฮียเนาะ ใครไปรู้ ไปให้ตั้งหม้อพอละ โอเคละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวไป ตั้งหม้อเปิดแก๊สไปดูเอาดูเปิดแก๊ส ไม่ถอดก็ได้ แล้วแต่ หรือมึงจะถอดเพื่อเป็นเกียรติห้องครัวไฟก็แล้วไป แล้วแต่ มาเปิดแก๊ส จะดู ขั้นตอนเอาละเปิดพ่อหม้อปอเราก็ปุ๊บ
ถ้าปีได้แล้วครับ
มาเอาบบ เอา โอเคเดี๋ยวให้มันอุ่นก่อนเดี๋ยวไข่มีใน2 ลูกละ เตรียมช้อนไว้ ช้อนทัพพียังอยู่ไหม หาดู
อืม
ขอให้เอาไปข้างในแล้วเอาอันอื่นก็ได้
มันมีนอกนี่นะ
ไหน เอาทัพพีนี่ก็ได้นี่ประยุกต์
นะครับ
นี่ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรแล้วได้เหมือนกันไม่จำเป็น ไม่ต้องเอาไปเอาบักเดียวฮะ เปิดแก๊สอีกหน่อยเร่งแก๊สอีกหน่อยที่มันอ่อนไป เร่งแก๊สอีกนิดนึง เร่งทางนี้ทางเองทางหัวเพ่
นี่ครับ
หมุนเพิ่มขึ้น เพิ่มให้มันสูงขึ้น แก๊สจะหมดแล้วก็บอกว่า ไม่อ่อนจัง เดี๋ยวมันกำลังขึ้นอยู่มัน ใหม่อยู่ เฮ้ยไปดับมันก็ยังดับแน่ๆนะ
นี่ไปทางนี้ครับนี่ไปทางนี้ครับ
ไหน
ไปทางนี้ทางนี้
โอ้มันดับก็ไหน open มันต้อง
ไปทางนี้ครับถูกต้อง
open มันต้องมาทางนี้นี่เนี่ยโอ้ยมันสลับกันหน่อย เห็นไหมโอเคพอละ
ครับ
มันกลับปิ้นจะเล่นกันนะดูนี่โค้ดนี่มันลูกศรนี่
ขอแก้วเปิดนี่ไปทางนี้นะ
open open หมุนมาให้มันตึกถ้าปิดค่อยมาทางนี้ปิดนี่โค้ดนะ มันเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวสักกำมันก็เดือดแล้ว ยืนชิดฮะชิด ให้มันเดือดสักกำแล้วก็ตีไข่จะได้ไม่คาว ถ้ามันตีน้ำไม่เดือดให้มันคาว ให้น้ำมันเดือด สักกำ เดี๋ยวก็เดือด ทำเสร็จเดี๋ยวแบ่ง หวยให้เนาะ ซื้อมา5 ใบแบ่งให้เองใบหนึ่งเนาะ
ซื้อมาแล้วครับ
ซื้อมาแล้วเตรียมการไว้ละ เองอธิษฐานเอาให้มันถูก เผื่อเป็นบุญบารมีไปไหว้ขอพ่อขอแม่เนาะ
ใช่
จะได้ ลืมตาอ้าปากได้ ใครไปหู มันลัดขั้นตอนมัน ความจริงมันต้องเอาหม้อมาตั้ง กา ตั้งน้ำร้อนให้มันเดือดขึ้นมา แล้วค่อยๆแกะมาม่าลงนะ วิธีการมันทำขั้นเลยคนของว่าลัดขั้นตอน ลัดวิธีการ มันก็เดือดแล้ว มันเริ่มพอดแป๊ดแป๊ดแป๊ดละ
แค่นี้มันเดือดไวนะครับ
ได้ เดี๋ยวมันก็เดือด คำเดียว เอาคนดิต้องคนดิ ปิ้นพริกให้เกลือให้น้ำเครื่องชงมันลง ลุ่ม
มันร้อนมาก่อน
ร้อนได้กำก็ร้อน
ร้อนไวอย่าง
ต้อง ต่อไปต้องเอาน้ำมาตั้งก่อนใช่ไหมวิธีการมันนะ ตั้งน้ำร้อนร้อนแล้วก็ค่อยแกะมาม่าลงเนี่ยเห็นไหม วิธีมันอ่ะมัน ไม่ถูกขั้นตอนมันก็เลย เดือดแล้ว
ร้อนไวเหมือนกันนะครับ
นอนไว้ได้ที่แล้ว ที่ไปปิดมันหรอมันเลยผิดไป ต้องดูวิธีโค้ดปิด Open เปิด ลูกศร Open นี่ก็เปิดให้มันตึงโค้ดก็กลับไปปิด วิธีการ อ่ะตีไข่ได้ละเดือดละพอดีละ ไข่สองลูก โอ้สบาย อิ่มท้อง
ก็ท่านถ้าใส่มาจะซื้อมาห้องเลย
เอาทิ้งไปทิ้งขยะช่วงรอนี่ ทิ้งขยะก่อนไปเดี๋ยวก็มาจับพอดีเดี๋ยวมันเดือด ไปเก็บขยะนั้นทิ้งเขา ถังขยะเรียบร้อย ก็เดือดฟับฟับฟับเลยสาย หมดแล้วช้าทิ้งเราก็มาปลดแล้ว ทิ้งเลยอันนั้น มาปลดมันเดือดเต็มที่แล้วมา ปลดขึ้น มา หมดต้องล้างเถอะ มันผิดขั้นตอนคุณยังไม่หมดแล้วไปล้างมือ
เป็นไงครับ เจ็ดถุงแม่มาตก
นะ เดือดฟับฟับฟับแล้วนะคน เอาละเราไปปิดแก๊สปิดทางโน้นก่อน ปิดทางนี้ก่อนโค้ดอยู่ทางไหน
พี่ไปทางนี้นี่
หมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้ปิด ย้อนกัน ให้ตึงมือ ตึงมือยัง เราก็ปิดหัวมัน เรียบร้อยอย่าเพิ่งจับเสื้อมันร้อนอยู่รอให้มันเย็นตัว โอเคไปล้างสลิวรอไปโอเคจบขั้นตอนละ